โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับนี่ก็สู่เกม Line Rangers นะครับ อยู่กันใน ID 3 นะครับ มา ID 3 แล้ว ผมพูดตรงๆนะตอนนี้ผมหมดอาลัยตายอยากจริงๆนะ เพราะผมสุ่มทุก ID ในเวลาเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่ม ID นี้กันนะครับ รวม 3 ID นี้ก็เป็น 800 ใช่ เป็น 825 ตัวละ ถ้ารวม 3 ID นะ นี่ยังไม่รวม ID ที่ 4 นะครับผม ถ้ามันไม่ได้เลยเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า เพราะว่ามัน ผมหมดอาลัยตายอยากจริงๆ คือคนเล่นสายฟรีกับคนที่แบบไม่ค่อยได้ อันนี้สักเท่าไหร่อ่ะ มันเหนื่อย ที่จะต้องเก็บอะไรพวกนี้ ผมเล่น4 ID ด้วย คือ4 ID เนี่ยผมเล่นแบบจริงจังนะ ไม่ได้เล่นแบบ ID 1ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะไรอย่างเงี้ย ผมเล่นจริงจังนะ แล้วถ้ามันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ดิ ผมก็รู้สึกแบบ เหนื่อยอะ <laughs> ซึ่ง ID ตอนนี้เหลือแค่3กับ4 ซึ่งมันผมได้มาก็ปั้นได้ครับ แต่ว่ามันไม่สุดแค่นั้นเอง แล้วดูจากสภาพดิ <laughs> เอามาทำส้นอะไร อันต้า7ดาว กบแดง7ดาว เนี่ย คือมันไม่ได้อะทุกคน ผม โอ้โห เกมมันก็อย่างว่าแหละ ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆมา ผมสุ่มตัวอะไรไม่ค่อยได้เลย พูดจริงนะ ผมสุ่มอะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วเกียร์ ID 2 ผมล่าสุดก็ไม่ได้เอาเกียร์ ไม่ได้เกียร์ดีๆมาใช้เลย รู้สึกว่าจะได้เกียร์ไม่7ดาวก็8ดาวมาตัวอันหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นของ ได้7ดาวมาอันหนึ่ง เป็นของลีโอนาร์ด เป็นของลีโอนาร์ดได้มาก็ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ใส่ให้ตัวไหนด้วยประเด็น เอามาทำส้นตีนอะไรเนี่ยฮะ อันอุลตร้า7ดาวเนี่ย ขอพูดหน่อย <laughs> เวรเอ้ย ผมพยายามจะไม่พูดหยาบนะ ID 3ก็จบเหมือนเดิมนะ เหมือน ID 1กับ2เลย สุดยอด สุดยอดเกมในตำนาน ความเกรียนของคุณนั้น จะส่งผลให้ผมเจริญหวบๆ <laughs> สุดเกิน ไปฮะ ไม่ต้องสวัสดีแล้ว